ครับ รถปูนติดครับ ก็จะจ้างผมมาดึงขึ้นอยู่ กำลังคุยราคากันอยู่ครับ ว่าจะได้ราคากัน ไม่ติดอยู่ จมมิดล้อเลยครับ โอ้ มิดล้อ ถ้าดูไม่ดีก็คว่ำได้นะครับนี่ รถปูนนะครับ ติด เทปูนออกหมดแล้ว เป็นรถเปล่า โอ้ มิดล้อเลยครับ โอ้ มิดล้อมิดล้อ ไม่สร้างสีเขาห่มจี จะได้ราคากันไหม มาจะมาช่วย คนขับ ไม่อยู่ครับคนขับไม่อยู่ มีช่างสีทารั้วอยู่ ติดมิดล้อเลย โอ้มันสิขึ้น เดี๋ยวให้มือแมคโครมาดู ว่าจะขึ้นยังไง ครับโอ้ จมครับถนนเส้นนี้ผม มาถมให้นะครับมาถม ปีที่แล้วนี่ถม แล้วก็เป็นล็อกจัดสรร จะสร้างบ้านผมก็มาถมให้หมดครับ ถนนเส้นนี้มันทำปีเดียวครับยังไม่แน่น มิดล้อเลยครับโอ้ ขึ้นขึ้นอยู่ดอก ท่านจ้างมันเนาะ โอ้มาตรฐานมาช่วยครับมาช่วย เดี๋ยวถ้าอันนั้นผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ตอนเอาขึ้น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับสวัสดีครับผม โอ้มิดหล่อ ครับสวัสดีครับแฟน YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับเนี่ยวันนี้ งานเข้า กำลังจะซ่อมแมคโครเนี่ยช่างใหญ่เหรอทองสุกเหรอ โอ้ช่างทองสุกกับช่างวิโรจน์เนี่ย ทำเป็นทุกอย่างครับวันนี้ บูธเนี่ย สึกไม่ได้เปลี่ยนนานแล้วช่วงนี้เพิ่ง จะลงงาน กำลัง จะได้เจ็ดเป่าทำเองครับ ถ้าเราไป ที่ร้านซ่อมแมคโครที่ลงกลึงลงอะไรก็จะ เอาไปกลึงเอง ถ้าไปทำที่โน่นก็จะหมด สองสามหมื่นวันนี้เอาเอาแบบยังไม่หมดเยอะเดี๋ยวไปขุดบ่อขุดอะไรได้ตังมาถึงทำเต็มสูบเป็นไงช่างช่างทองสุข
ใช่โอเค
เออโอเคไหม
ใช่โอเค
เออเป็นไง
ยุคนี้ยุคช่างประหยัดครับผม
เออ อันนี้ช่างฝีมือทำเองครับเออ
เออทำเองครับ
ทำเอง
รับใช้ทุกอย่าง
ช่วยเท่าแก่ไปก่อน
เออ
เดี๋ยวถ้า
จ้างเขาเยอะ
ได้งบเยอะเอาเข้าลงกลึงร้านซ่อมมาตรฐานเลย ตอนนี้ทำเอง เพราะว่าทีมงานเราทำได้ทุกอย่าง
ครับผม
โอเคครับ โอ้
ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยนะครับ สวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวมีคนกดอยู่แล้วตรงนี้
เออ
นี่เดี๋ยวไอ้นี่สินั่งกดอยู่คุณ
เออเป็นไงมาตรฐาน
มาตรฐาน
เอามาตรฐานเอาเดี๋ยวเสี่ยวไปลงกลึงต่อ
ครับโอเคครับผม
ซื้ออะไรมาเรียบร้อยแล้วครับนี่
มีอะไร
อะไรซื้อมาห้วยมันหมดซ้ำนี่หมดเงินหาพันกว่าบาทอะเด้เอาไปลงกลึงต่อป่ะนี่เอาโอเค ไปจบ
สองตัวนี่ตัว
เนี่ยไอ้นี่เด้ ตัวนี้น้ำเด้ถ้าไม่มีตัวนี้เขาก็กึ่งบ่ได้เด้